มาเจอ มาเจอ เดี๋ยวสอบสัมภาษณ์นี่คงเป็นที่ว่าต้องรู้เรื่องแน่เลยนะคะ พอดีเห็นแปลกๆ ก็เลยไม่ใช่แปลกอะไรหรอกเนาะ เห็นชุด ถามผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าเพิ่นอยู่ทางนั้นแล้ว เอาอธิบายอีกทีอีกรอบนึง
อันนี้เขาเรียกว่ากลุ่มชาติพันธุ์ญัฮกุรนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา แล้วก็เพชรบูรณ์ แต่ที่ชัยภูมิเราอ่ะ มีอยู่ที่เทพสถิตอะมากที่สุด เป็นชุมชนที่หนาแน่นที่สุด เขาจะมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่เป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นภาษา การแต่งกายนะครับ แล้วก็จะมีประเพณีต่างๆ อีกมากมาย ซึ่งอำเภอเทพสถิตของเรา กลุ่มญัฮกุรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหนาแน่น ก็มีคนที่มาศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับญัฮกุรเนี่ยเยอะเหมือนกันครับ ตอนนี้ก็เราก็พยายามที่จะ
ให้รู้ อนุรักษ์ เป็นบรรพบุรุษ
ใช่
ยังสืบทอดกันอยู่เนาะ
ใช่ ใช่
อันนี้ก็คือเห็นแบบว่า เออ เป็นกระท่อมนั่นก็เลยถามผู้หลักผู้ใหญ่อยู่หั่นแล้ว ก็ลงมาก็เลย เออ มาเจอ
เป็นลักษณะบ้าน เขาเรียกบ้านญัฮกุร อันนั้นเป็นลักษณะบ้าน ลักษณะบ้านจะมีอยู่สองแบบ ก็คือ
เดี๋ยวมีโอกาสจะเข้าไปสะพานหินหรือไป
ไปน้ำตกนะคะ ไปน้ำตก
มื้อใดคะ เห็นเพิ่นเว้าอยู่
น้ำตกเรานี่ เราจะไปประจำอยู่ตามบ้านเนี่ย จะเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์ หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์
มื้อนี้มีอีกบ่เนี่ย
วันนี้ก็จะมีกลุ่มไปขายของ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียน
เข้าไปไกลบ่ค่ะ ตรงจุดนั่น จุด
จาก
เข้าไปในวัดนั่นบ่ค่ะ วัดป่า
ใช่ค่ะ ประมาณ 700 เมตร ประมาณ